ເຈົ້າ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມມາເບິ່ງກ່ຽວກັບການວາງລາງລົດໄຟຂອງເສັ້ນທາງລົດໄຟລາວ-ໄທແຫ່ງທີສອງ ຈຸດທີສອງ ເຂດບ້ານຄຳສະຫວາດ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ແລ້ວເຮົາກໍຈະໄປແຕ່ລະຈຸດແຕ່ລະຍ່ານ ເອົາລະ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ທີ່ເຂດເບື້ອງໜ້າຂອງໂຄງການກໍ່ສ້າງສະຖານີລົດໄຟລາວ-ໄທແຫ່ງທີສອງ ຢູ່ຈຸດເຂດນີ້ກໍເຫັນໄດ້ວ່າເພິ່ນມີການກັ້ນຮົ້ວບໍ່ໃຫ້ມີຍວດຍານພາຫະນະເຂົ້າອອກ ໂອເຄ ດຽວເຮົາຈະໄປອີກຈຸດໜຶ່ງທີ່ເພິ່ນອະນຸຍາດໃຫ້ເຂົ້າໄດ້ ຕາມທີ່ເຮົາຊູມເບິ່ງນຳກັນນີ້ແມ່ນວ່າການກໍ່ສ້າງຂອງເພິ່ນຄວາມຄືບໜ້າຖືວ່າໄປໄດ້ຫຼາຍແລ້ວນີ້ ກໍທ່ານຜູ້ຊົມ ຖືວ່າຢູ່ຈຸດເຂດນີ້ກໍຢູ່ແຖວວົງວຽນ ກໍຖືວ່າມີການປູຄອນກຣີດ ກໍເກືອບວ່າ perfect ສົມບູນແລ້ວລະ ຍັງແຕ່ການຕົບແຕ່ງ ຈາກທີ່ທ່ານຜູ້ຊົມເຫັນຢູ່ນີ້ແມ່ນເປັນເສັ້ນທາງເບື້ອງທາງໜ້າທີ່ທີ່ວ່າຈະໄປທາງເຂດອັນນ່າພິເສດບຶງທາດຫຼວງ ຄືທ່ານຜູ້ຊົມເຫັນນີ້ຈະເປັນເຂດພິເສດບຶງທາດຫຼວງ ແລ້ວຕອນນີ້ກໍມີການສ້າງ shop house ບ່ອນຂາຍເຄື່ອງ ເອົາ ຢູ່ຈຸດນີ້ກໍແມ່ນເປັນຈຸດໂຊນເບື້ອງເຂດທາງໜ້າ ເຮົາກໍຈະຄ່ອຍໆໄປເທື່ອລະຈຸດລະບ່ອນ ດຽວຊິໄປບ່ອນເຂົາເຈົ້າກໍ່ສ້າງລາງລົດໄຟ จ้าท่านผู้ชมอยู่เบื้องนี้อยู่เบื้องทางทิศใต้นี่แม่นเพิ่นก็ได้มีการปูคอนกรีตมีการเฮ็ดเป็นบ่อนอ่ารถไฟรางรถไฟแล้วก็มีการขึ้นโครงหลังคาความคืบหน้าถือว่าไปได้หลายเติบแล้วแล้วก็ไวหลายเฮาเฮาก็มาบางช่วงหนึ่งนี่ว่ามาเที่ยวนี้ว่าแม่นว่ามีการวางรางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวเราสิไปแต่ละจุดแต่ละย่านให้ท่านผู้ชมเบิ่งเจ้าโซนนี้ก็คือแม่นก็ยังมีจุดวงเวียนอีกมีวงเวียนเป็นเป็นดอนกลางนี่โอ้ถือว่าบ่ธรรมดาเด้อสำหรับเส้นทางรถไฟลาวไทยจุดที่สองไปนี่แม่นเพิ่นก่อสร้างนี่ถือว่าได้ไวหลายนี่แล้วก็การออกแบบจบงามสวยงามท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวเราสิลัดไปบ่อนเขาจะปูหมอนรางรถไฟนี่มีสามีหยังพร้อมนี่เห็นว่ามีการวางรางรถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่จนมาฮอดสถานีอันนี้แม่นอยู่ที่ทางเบื้องเขาจากสถานีหนึ่งเข้ามาสู่จุดแห่งนี้คือสถานีสองโอ้ไวหลายสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพตอนนี้เฮาก็เลยมาอยู่ที่จุดเพิ่นวางรางรถไฟหมอนรางรถไฟของเส้นทางรถไฟลาวไทยแห่งที่สองถือว่ามีการวางรางรถไฟแล้วเย้ <laughs> ก็รู้สึกดีใจหลายที่ว่าได้มาเห็นความคืบหน้าของการก่อสร้างระหว่างเส้นทางรถไฟลาวไทยแห่งที่สองระยะที่สองจุดอยู่จุดนี้ก็คืออยู่ที่เขตแถวบ้านคำสวาทเมืองไซเสถาของนครหลวงเวียงจันทน์และก็เป็นจุดที่ใกล้กับสถานีที่สุดและก็ใกล้กับเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงซึ่งแต่ละจุดแต่ละบ่อนแม่นเป็นจุดที่งานเศรษฐกิจขนาดใหญ่ท่านผู้ชมอะไรคือท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่แม่นตอนนี้แม่นอยู่ที่จุดด้านหลังของทาง KINOY เองก็แม่นเป็นสถานีสถานีรถไฟก็ถือว่าความคืบหน้าของเพิ่นก็ก่อสร้างขึ้นไวว่าอีหลีท่านผู้ชมบ่แพ้รถไฟลาวจีนเลยถือว่าความคืบหน้านี่ไปได้ไกลได้ไวหลายเพิ่นวางรางรถไฟจนว่าไปฮอดจุดบ่อนสถานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าแต่จากสถานีไปฮอดจุดอ่าสถานีท่านาแล้งบ่ฮู้ว่าเพิ่นวางฮอดไสแล้วฉะนั้นเฮาสิค่อยๆไปนำกัน ເຈົ້າທ່ານຜູ້ຊົມ ເອົາລະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈກ່ອນເຮົາຈະໄປຕໍ່ໄປ ຂໍຝາກຝາກຊ່ວຍກົດ Subscribe ให้ทางช่อง KINOY แหน่เด้อ ให้เฮาได้ไปนำกัน ให้เฮาได้มีการเคลื่อนไหวนำกัน แน่นอนถ้าบ่มีท่านผู้ชม เฮาเองก็บ่สามารถจะเฮ็ดช่องออกมาได้ ฝากแหน่ท่านผู้ชม โอเค เฮาไปกัน ลุย
ເຈົ້າ ຊື່ໂຄງການນີ້ແມ່ນໂຄງການກໍ່ສ້າງທາງລົດໄຟລາວ-ໄທ ໄລຍະທີສອງ ເຈົ້າຂອງໂຄງການແມ່ນກົມທາງລົດໄຟ ກະຊວງໂຍທາທິການແລະຂົນສົ່ງ ສະໜັບສະໜູນເງິນກູ້ຢືມໂດຍອົງການນີດາປະເທດໄທ ແລະກະທີ່ປຶກສາແມ່ນບໍລິສັດ ເອ ອີ ຊີ ທີ່ປຶກສາ ບໍລິສັດກໍ່ສ້າງແມ່ນບໍລິສັດເສີມສະຫງວນກໍ່ສ້າງຈຳກັດ ດ້ວຍມູນຄ່າການກໍ່ສ້າງທັງໝົດແມ່ນ ແປດຮ້ອຍສີ່ສິບເອັດລ້ານເກົ້າແສນສີ່ສິບຫົກພັນບາດ ມູນຄ່າຈ້າງທີ່ປຶກສາແມ່ນ ສີ່ສິບແປດລ້ານໜຶ່ງແສນເຈັດສິບຫ້າພັນບາດ ສ່ວນໄລຍະການກໍ່ສ້າງແມ່ນ ຊາວເຈັດ ເດືອນ ເລີ່ມຕົ້ນແມ່ນວັນທີໜຶ່ງ ເດືອນສິບ ปี สองพันสิบเก้า วันวันที่ที่ว่าจะสำเร็จนี่แม่นวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนสิบสอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
สะดวกสบายในการไปการมา ราคาก็ถูกนี่ ขี่ไปมาหากันก็สบาย เปิดประเทศยามใดไปหาสู่กันขนสินค้าขนส่งผู้โดยสาร ถือว่าจบท่านผู้ชม นี่ อันนี้มันเป็นเส้นทางแล้ว รถไฟแห่งที่สอง อยู่จุดเขตนั้นก็มีท่านผู้ชม อันนี้มันเขตเบื้องหนึ่ง อยู่จุดเขตนั้นอีกจุดหนึ่ง คาดว่าตัวนี้จะเป็นเส้นทางที่ว่าขาเข้า และตัวนั้นจะเป็นบ่อนพักรถ เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกัน อันนี้อีกแม่นจุดหนึ่ง ที่ว่าอยู่โซนนี้ก็จะค่อนข้างว่ากว้างท่านผู้ชม อันนี้จะแม่นจะเป็นห้องระบายน้ำบ่หรือว่าแนวใด <laughs> นี่เจ้า แต่ก่อนเฮามาถือว่าบ่ทันได้มีการวางรางรถไฟ แต่ว่าแต่ว่ามาตอนนี้อยู่ที่จุดเขตสถานีแห่งที่สองนี่ก็ถือว่ามีการวางกันแล้วนี่ คือท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ เขาก็สร้างกันตึบๆๆอยู่นี่ ถือว่าไวหลาย เอาเฮาก็สิได้แต่บางจุดบางอย่างให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเด้อ ถือว่ามิตรภาพลาวไทยก็สวยงามจบงามแล้วท่านผู้ชมนี่ งามหลาย เดี๋ยวเฮาสิขี่ไปทางเบื้องนั้นจะแม่นไปเส้นทางท่านาแล้งแห่งที่หนึ่งก็คือสถานีรถไฟลาวไทยแห่งที่หนึ่งในจุดนี้เป็นแห่งที่สองว่าเพิ่นก่อสร้างฮอดไสแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราเห็นอยู่จุดนี้ก็เป็นแนวทางค่อนข้างว่ากว้าง แน่นอนต่อไปนี่ก็จะเป็นแนวทางที่แคบเข้า เพราะว่าอยู่จุดเขตนี้นอกจากจะมีแต่สถานีเขามาแล้วก็ยังมีบ่อนจุดสถานีพัก
ປ່ຽນຖ່າຍສິນຄ້າຫຍັງແຫຼະນີ້ເນາະ ນີ້ ຈາກທ່ານຜູ້ຊົມ ເອົາ ໂອເຄ ເຮົາຈະໄປຂີ່ລົດຈັກຄ່ອຍໆໄປ ມາຈຸດເຂດນີ້ເຮົາຂີ່ລົດຈັກໄປສະບາຍກວ່າ ນີ້ ຖືວ່າຄ່ອນຂ້າງແໜ້ນໜາ ເจ้าท่านผู้ชม เอา ตอนนี้เราก็สิมุ่งหน้าไปแถวเส้นทางจะออกไปสอดใส่ท่านาแล้ง ก็คือสถานีรถไฟลาวไทยแห่งที่หนึ่ง คอยขี่ไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นปูรางรถไฟฮอดไสล่ะ หรือว่าปูฮอดแต่จุดนี้บ่เนาะ อันนี้ก็บ่ทันรู้ ฉะนั้นเราก็จะไปเห็นพร้อมๆกัน อันนี้คือเป็นแนวเส้นทางที่เพิ่นปูแล้ว มีสองเส้นอยู่จุดเขตนี้ แต่ว่าจุดต่อไปนี่จะเป็นเส้นทางค่อนข้างว่าน้อยลงก็น่าจะเป็นรางเดียว นี่เพิ่นก็เลยมีการวางหมอนรถหมอนรางรถไฟเป็นจุดเป็นยานไป แต่ท่านผู้ชมมาฮอดจุดนี้คือว่าเพิ่นปูฮอดนี่ก่อนนี่นะ แต่ว่าต่อไปเราบ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใดนี่ ปูฮอดนี่ก่อน ถือว่าเพิ่นจุเพิ่นปูแถวจุดสถานีแห่งที่สองนี่ก่อน เอ้า เพื่อว่าบ่เป็นการคาใจเราก็ดำเนินต่อว่าฮอดไสกันแท้ แต่ว่าเราก็มาเห็นอยู่นี่ เห็นอันน่ะเกี่ยวกับตัวห้างเหล็กไว้ข้างทางนี่ก็แสดงว่าเพิ่นกำลังสิปูต่อไปนี่ก็น่าจะปูเป็นจุดเป็นยานไปล่ะท่านผู้ชมตามเบิ่งนี่ตอนนี้ก็ท้องฟ้าเป็นสีครึมๆ หลังจากที่ว่ามีฝนตกฟ้าร้อง ในสองสามมื้อผ่านมา จนมีข่าวสลดใจ มีเรือล่มก็ขอแสดงความเสียใจนำ อันนี้เนี่ยเป็นเป็นห้างเหล็กท่านผู้ชมนี่ โอ้เพิ่นปูหลายแล้วนี่นะนี่มาฮอดจุดอีกก็ปูอีก เจ้าสำหรับช่องของKINOYเองก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเกี่ยวกับความคืบหน้าแต่ละระยะของการก่อสร้าง โอเค ถือว่าเพิ่นปูมาฮอดพี่แล้วท่านผู้ชม ออกจากสถานีรถไฟลาวไทยแห่งที่สองก็บ่ไกลบึดเดียวก็มาฮอดนี่นี่ ถือว่าเฮาไปต่อก็คือสิบ่ได้แหละท่านผู้ชมมันก็สิได้ส่ำนี้ แต่ว่าก็ให้เห็นว่าอ่าโอเค ถือว่าการปูของเพิ่นนี่ก็ค่อนข้างว่าหลายแหละอันเพราะว่าจากสถานีมานี่ก็บ่ฮอดบ่ฮอดกิโลเมตรซ้ำนะบ่ฮอดประมาณ หกเจ็ดร้อย เมตรนี่แหละ นี่ ຖືວ່າມີການປູກັນໄປ ເຮົາກໍເຫັນວ່າເພິ່ນມີການກຳລັງມີການກໍ່ສ້າງກັນຢູ່ພຸ້ນ
ເຈົ້ານີ້ທ່ານຜູ້ຊົມເຫັນບໍ່ເພິ່ນ <laughs> ກໍ່ສ້າງກັນຕໍ່ເນື່ອງ ມີແຕ່ເຮົາຈະຊູມໃຫ້ເບິ່ງສ່ວນໃດສ່ວນໜຶ່ງກ່ອນ ອັນນີ້ຊິຊູມໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນເດີ້ ນີ້ໃຫ້ຮູ້ວ່າການກໍ່ສ້າງຂອງເສັ້ນທາງລົດໄຟລາວ-ໄທແຫ່ງທີສອງໄລຍະທີສອງຈາກທ່ານາແລ້ງເຂົ້າມາສູ່ທາງຄຳສະຫວາດກໍແມ່ນມີການເຮັດມີການກໍ່ສ້າງກັນຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງກໍຄືກັນກັບການກໍ່ສ້າງຂອງເສັ້ນທາງລົດໄຟລາວ-ຈີນກໍຖືວ່າເຮັດຢ່າງບໍ່ຢຸດບໍ່ຢັ້ງແທ້ໆກໍຂໍເອົາໃຈຊ່ວຍທັງອ້າຍນ້ອງວິຊາການອ້າຍນ້ອງກຳມະກອນ ຫຼືແມ້ແຕ່ເປັນໃຜກໍແລ້ວແຕ່ທີ່ມີສ່ວນກ່ຽວຂ້ອງຂໍໃຫ້ກຳລັງໃຈເດີ້ສູ້ໆພັດທະນາຕໍ່ໄປແລ້ວກໍອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍຄືລາວ-ໄທກໍກໍ່ສ້າງຮ່ວມກັນສ້າງເສດຖະກິດ ສ້າງຄວາມໝັ້ນຄົງມັ່ງຄັ່ງໄປພ້ອມໆກັນ
ເອົາລະທ່ານຜູ້ຊົມ ເຮົາບໍ່ສາມາດທີ່ຈະໄປຕໍ່ຮອດສະຖານີລົດໄຟລາວ-ໄທແຫ່ງທີໜຶ່ງຢູ່ທີ່ທ່ານາແລ້ງ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າມີການກໍ່ສ້າງມີລົດ ມັນຈະເປັນການກີດຂວາງເສັ້ນທາງຂອງເພິ່ນ ສະນັ້ນເຮົາກໍໄດ້ເອົາຄລິບໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເບິ່ງພຽງແຕ່ຈຸດນີ້ກ່ອນ ດຽວໂອກາດໜ້າເພິ່ນປູຮອດໃສແລ້ວເຮົາກໍຈະໄປກັນໃໝ່ ຢ່າລືມຕິດຕາມເຮົາກໍຈະອັບອັບເດດໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເບິ່ງຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງ ເອົາລະມາຮອດຈຸດແລ້ວນີ້ກໍຖືວ່າເປັນແລວທີ່ວ່າຂ້ອນຂ້າງໃຫຍ່ ເພາະວ່າຈະມີສອງລາງ ເປັນລາງຄູ່ວ່າຊັ້ນຊະ ລາງໜຶ່ງກໍຈະເປັນບ່ອນລົດເຂົ້າບ່ອນພັກລົດຫຼືວ່າບ່ອນຖ້າລໍຖ້າສັບປ່ຽນລາງປະມານນັ້ນແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມ ເອົາລະຂໍຂອບໃຈໃນການຮັບຊົມຂອງທ່ານຜູ້ຊົມໂດຍດີຕະຫຼອດມາ ຂອບໃຈສຳລັບການກົດໄລກົດແຊຢ່າລືມກົດວົນໄປວຽນມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງທັງສອງຝັ່ງເຮົາໄດ້ເບິ່ງແດ່ເດີ້ ຂອບໃຈຫຼາຍສຳລັບຄລິບນີ້ສະບາຍດີ.